อ่าอันนี้ก็คือกบคอนโด นะฮะหลายคนอาจจะได้ยินได้ฟังเรื่องของกบคอนโดมาแล้วนะฮะแต่จริงแล้วที่มาของกบคอนโดนั้นไปจากผม พอดีช่วงนั้นเนี่ยผมไปสอนหนังสืออยู่เนี่ยนะฮะไปตรงไหนเขาก็จะเจอเขาเลี้ยงจิ้งหรีดไปตรงไหนก็เจอเลี้ยงจิ้งหรีดทีนี้ผมเห็นว่าคนภาคกลางเนี่ยไม่กินจิ้งหรีดเอ๊ะจะเอาอะไรแข่งจิ้งหรีดดีก็คิดเรื่องกบคอนโดไอ้ที่เรียกกบคอนโดเพราะว่า เวลาเรามาเลี้ยงมาเลี้ยงในยางรถยนต์เวลาให้อาหารอาหารจะลงไปอยู่ที่พื้นเวลาเขาจะกินก็ไปกินที่พื้นเวลาจะนอนเขาจะคลานขึ้นมานอนตามชั้นของยางก็เลยเป็นที่มาของกบคอนโดนะฮะ ในกบคอนโดนะฮะ ในยางสี่เส้นเนี่ยเราสามารถปล่อยลูกกบได้นะฮะ ประมาณ นะฮะ ประมาณร้อยตัวด้วยซ้ำนะครับนะฮะในยางสี่เส้นเนี่ยนะครับนะ เขาจะอยู่เฉพาะขอบขอบฮะ อยู่เฉพาะไอ้ขอบขอบน้ำนี่นะฮะ เนี่ยถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยนะจะมีต่อมเสียงเงี้ยดำๆเงี้ย แล้วแล้วอย่างงี้ฮะเราดูว่าถ้าเขาพร้อมไหมเนี่ย พอจับปั๊บเนี่ยเขากอดเห็นไหมฮะ พอกอดเนี่ยแสดงว่าตัวเนี้ยพร้อมนะ ครับ ครับ เดี๋ยวมันก็จะไปหาคู่
พร้อมแล้วแต่เรื่องนี้แน่แล้ว
ฮะ
ตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะ
ครับ
เมื่อกี้ก็มีอะไรกระโดดขึ้นมาเต็มเลยเนาะ
ใช่ครับ ผู้ฮะ
โหนั่นตัวใหญ่มากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ในนี้ก็จะมีทั้งตัวผู้และตัวเมีย
ใช่ครับอันนี้เราปล่อยตัวผู้ไปฮะตัวผู้มันก็มีอยู่นู่นฮะทีนี้ตัวเมียมันมีเยอะไง นะ
พร้อมแล้วนะตัวผู้
ช้อนเอาหรือไม่งั้นต้องเอาพ่อแม่พันธุ์ออกไม่งั้นมันจะกินหมดใช่ไหมฮะ ครับแล้วเสร็จแล้วก็พอหลังจากช้อนแล้วมาอนุบาลไว้ พอมาเริ่มเป็นลูกออสเราจะให้พวกอาหารพวกไฮเกรดมันจะเป็นอาหารเม็ดเล็กๆเลยฮะตอนที่มันเล็กจริงๆเนี่ยก็จะเลี้ยงด้วยไข่ฮะไข่แดง ฮะเอามาละลายน้ำนะให้เขากินก่อนพอโตมาหน่อยใช้ไฮเกรดแต่ตรงที่ใช้ไฮเกรดเนี่ยต้องจำเป็นฮะเวลาที่จะให้มันเนี่ยต้องแช่น้ำก่อนให้มันพองก่อนบางคนไปเลี้ยงแล้วไม่รู้ฮะ พอเอาไปให้มันปั๊บเนี่ยมันกินเข้าไปแล้วมันไปพองในนั้นก็ตายหมดฮะ
อย่างนี้ไอ้นี่ที่คุณคุณลุงสเปรย์น้ำเพื่ออะไรนะฮะ
ครับผม เอ่อเนี่ยฮะเพื่อทำฝนให้เขานะฮะเขาก็คิดว่าฝนตกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาคู่ใช่ครับฮะ